ครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเอาปลอกลูกปืนที่มันติดอยู่ในขอบดุมนี้ออกนะครับ เวลารถที่มันลูกปืนแตกแล้วเราตีลูกปืนออกแล้วนะครับ แล้วปลอกมันติดอย่างนี้ ถ้าบางคนไม่อยากเชื่อมนะครับ เพราะว่าปกตินะครับ มันจะต้องใช้วิธีการเชื่อมแล้วก็ตีออกนะครับ อันนี้สำหรับวิธีที่ง่ายกว่าการเชื่อมนะครับ แล้วก็รวดเร็วกว่า โดยการใช้นะครับเครื่องมือตัวดูดปลอกลูกปืนตัวนี้นะครับ มีทั้งเบอร์ 6201 แล้วก็เบอร์ 6301 นะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะแปะร้านค้าใน Lazada ผมไว้นะครับ เผื่อบางคนนะครับใช้งานไม่เป็นแล้วมาค้นหาในนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้เบอร์ 6201 นะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับเราก็ใช้คีมนะจับที่ตัวดูดลูกปืนนะครับคีมล็อก อย่างนี้นะครับ เราก็ใช้เบอร์ 19 นะครับ หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้นะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ มันจะถ่างออกไปจับกับปลอกลูกปืนนะครับ นี่นะครับ พอแน่นแล้วนะครับ เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้ามันอยู่ในล้อรถนะครับ เราก็จะจับตั้งขึ้นนะครับ เราก็ตีออก แต่อันนี้มันเป็นดุมอย่างนี้นะครับผมเลยพลิกอีกด้านหนึ่งครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ตัวดูดมันจะถ่างออกอย่างนี้ ให้เรามีพื้นที่นะครับ ใช้ตัวทีนะครับ ไปดันมันออกนะครับ เราใช้ตัวทีนะครับ หรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับเคาะออกนะครับ นี่นะครับ แน่นแค่ไหนก็ออกครับนี่ตัวนี้ เพราะว่ามันจะไปถ่างจับกับขอบปลอกลูกปืนพอดีนะครับ นี่ ใครสนใจนะครับ ก็สั่งมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Lazada เอาไว้นะครับ ตรงใต้คลิปเลยนะครับผม มีทั้งเบอร์ 6201 แล้วก็ 6301 ประมาณนี้ครับ